เป่าม่วงสวยใช่แล้ว ต้องบอกว่าสวยทุกสีครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็ วันนี้ มาพูดคุยกันเล่นๆครับผม ไม่มีอะไร <laughs> ก็มาเชิญชวนทุกคนนะครับ ใครที่ว่างเนี่ย สะดวกมาเจอตี๋ที่งาน เอฟ เอฟ ได้ครับ วันที่ สิบสอง นี้ ครับ น่าจะได้ประมาณวันสองวันนี่แหละครับ ที่ไปงาน เพราะว่าเดี๋ยว สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยตี๋มีถ่ายละคร ทุกซีนแล้วก็ทั้งวันเลยครับ สามวันติด ก็ เลยจะได้ไปงาน เอฟ เอฟ น่าจะประมาณวันสองวัน ก็คิดว่าจะเป็นช่วงต้นๆครับ แต่วันที่ สิบสอง เนี่ย เดี๋ยวเจอกันประมาณสักหนึ่งทุ่มแล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่ม แล้วก็ส่วนวันที่ สิบสาม น่าจะเป็นเช้าๆหน่อยครับ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกที บอกกับทุกคนผ่าน Twitter อีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ สิบสอง มาเจอกันได้ครับ ตอนหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มตรงครับ วันที่ สิบสอง ครับ ใช่ ก็เดี๋ยววันนั้นจะมีการ ขายของ คอลเลกชันใหม่ของกระเป๋า Hobby Bear ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โรงงานกำลังผลิต ซึ่งไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า แต่ก็พยายามจะให้ทันวันที่ สิบสอง นะครับผม ใช่ครับ นายแบบ แล้วก็นางแบบสวยดูดีมาก สวยหล่อครับผม สิบสาม อาจมีลุ้นครับ อาจจะไปช่วงเช้าๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับมาอ่านบทต่อครับ <laughs> ได้ มาทำงานกันได้ ก็อยู่ เอ็ม ควอเทียร์ นั่นแหละครับ สีม่วงสวยมาก ได้ อย่าลืมมาซื้อนะครับ ก็เราเอามาไม่เยอะครับ สีละประมาณ สามสิบสี่สิบ ชิ้น ครับ แล้วก็ที่เอามาเยอะหน่อยก็จะเป็นสีดำกับสีขาวครับ แล้วก็ไฮไลท์ของคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นสีดำครับ เป็น เป็นเนื้อผ้าแคนวาส ยี่สิบสอง ออนซ์ ที่หนากว่าสีขาว แล้วก็ สายเป็นสายสำเร็จสีดำซึ่งสวยมากๆ อยากให้ทุกคนไปเห็นของจริง ก็ถ้าได้เห็นแล้วน่าจะชอบกันนะครับ ส่วนสีต่างๆเนี่ย จากรุ่นเดิมมีการอัปเกรดขึ้นครับ ก็คือเนื้อผ้าของสีสีเนี่ยมันจะบางใช่ไหมครับ เอ่อทางร้าน Hobby Bear ของเราเนี่ยก็เลยมีการอัปเกรด มีการซับในขึ้น อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าได้กระเป๋าที่ทนทานกว่าเดิม แล้วก็ขนาดเล็กลงเพื่อให้การสะพายนั้นดูเหมาะสมกับกับเรามากขึ้นครับผม ต้องแย่งชิงไหม เรียกได้ว่าแย่งชิงครับ <laughs> เพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็เราจะขายกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบหก ครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่งครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะมี box set ขายด้วยครับสำหรับ เอ่อ box set แปดสี ก็จะมี เขาเรียกว่าจะมี limited edition ที่เป็น box set สำหรับคนที่ซื้อครบแปดสีเลย จะมีอยู่แค่ เอ่อ เจ็ดเซตเท่านั้น ในเซตเนี่ยก็จะมีกระเป๋าแปดใบ บวกรูปพร้อมลายเซ็นแปดรูป แล้วก็จะได้หมวก หมวกพร้อมลายเซ็นหนึ่งใบ แล้วก็รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นอีกหนึ่งใบครับผม เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบครับ เพราะว่า เอ่อ มันมีน้อย มีแค่เจ็ดกล่องเท่านั้น ส่วนคนที่จะซื้อครบทุกสีอันนี้ก็คือราคาปกติเลย เราก็จะใส่ถุงให้ปกติ แต่ว่าเราจะมี box set พิเศษอันเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการที่จะเหมือน เอ่อ เหมือนซื้อเก็บหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่แค่เจ็ด เจ็ดบล็อกเท่านั้นครับ แล้วก็เราจะเปิดขายตั้งแต่สิบ สิบโมงเช้า สิบ สิบโมงเช้าเนี่ยจะให้มาจองไอ้ box set กัน จะมีใบจองให้สำหรับเจ็ดคนแรก เจ็ดคนแรกที่มางานก่อนเนี่ย ก็ถ้าใครมาถามซื้ออะไรเงี้ย ก็ ก็แจกใบจองไป เสร็จแล้วใบจองนั้นนะครับ สามารถเอามาซื้อ box set จริงๆอ่ะ ตอนที่ตี๋มาตอนหนึ่งทุ่ม แล้วตี๋จะเซ็นสดให้ แล้วก็ แล้วก็มอบ box set limited นี้ให้กับคนที่ซื้อครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะให้สิทธิในการจองเท่าเทียมกันทุกคนครับ ก็มาจองได้ที่ร้าน Hobby Bear ครับผม เอฟ เอฟ ในงาน เอฟ เอฟ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าครับ สามารถไปหยิบใบจองได้มี เจ็ด ใบครับ อยากทำหมวกจังเลย ซี อี โอ อยากทำหมวกครับ แต่ว่าเอ่องานนี้น่าจะไม่ทัน เอาไว้โอกาสหน้าครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวน่าจะ น่าจะทำทำขายได้ครับ ต้องขายไตไหม เออ ซี อี โอ ขายไตไม่ได้ครับ เพราะว่า เพราะว่า ขายไตไม่ได้ราคา เพราะว่ากินเค็มไปเยอะมาก สวัสดีทุกคนครับ ก็สิทธิพิเศษของ box set ในนี้เหมือนแบบว่าสำหรับคนที่อยากซื้อเก็บเนาะหรือว่าซื้อใช้ก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็น limited edition ที่ที่ร้านเราทำขึ้นมาเพียงแค่เจ็ดใบเท่านั้น เออเจ็ดใบเจ็ดเซต ครับผม ส่วนคนอื่นถ้าอยากซื้อครบทุกสีอะไรเงี้ยก็เป็นราคาปกติของทางหน้าร้านอยู่แล้ว สามารถไปซื้อกับแอดมินได้เลยครับ อืม ก็อย่าลืมนะครับ มาเจอกันได้ ถ้าใครสะดวกหรือว่าว่างเนี่ยมาเจอกับตีได้เลยนะครับ ที่งาน เอฟ เอฟ วันที่สิบสองนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มตรง เจอกันได้เยย <laughs> ได้เลย โอ้ยดึกเหมือนกันนะเนี่ย ห้าทุ่มแล้ว เพิ่งตีเพิ่งกลับมาจากกองละครครับ ได้เลยมาจีบได้เลยครับ รออยู่ที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวนอกจากเอ่อ กระเป๋า Hobby Bear เนี่ย เดี๋ยวทางร้านของ Hobby Bear ก็จะมีเสื้อผ้ามือสองของ ซี อี โอ ไปขายด้วยครับ ใครที่เป็นขาช็อป อยากช็อปเสื้อผ้าแบบ เอ่อที่ ซี อี โอ ชอบใส่หรือว่าอยากซื้อเสื้อผ้าเนี่ยไปใส่เล่นหรืออะไรเงี้ยครับ ไปช้อปปิ้งกันได้ครับที่บูธ หรือว่าใครอยากจะไปชมสินค้าของศิลปินท่านอื่นนะครับ ที่มี สินค้าแบบหลากหลายอย่างมากๆทั้งของกินของใช้อะไรเงี้ยครับ สามารถมาช้อปปิ้งแล้วก็มาดูงานได้ครับ งาน เอฟ เอฟ มีตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบหกครับ ก็ ไม่จำเป็นจะต้องมาร้าน Hobby Bear ร้านเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในงานเนี่ยมี มีอีกหลายร้านเลย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมามาดูของที่แบบ เอ่อถูกตาต้องใจอะไรเงี้ย สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ครับ ซี อี โอ มีขายไหม ก็มีขายครับ มีขาย แต่ว่า ขอสงวนไว้ก่อน <laughs> ผมเนี่ยเหรอ วันงานก็ทำผมปกติ แต่เดี๋ยวจะใส่ชุด ใส่ชุด อะไรไปให้ไปติดตามหน้างาน ไม่บอกหรอก ครับผม ส่วนใครที่มาไม่ได้วันที่สิบสองก็มาซื้อของได้นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เลย เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นด้วยครับ สำหรับคนที่ถือ Hobby Bear เจนแรกมา หรือว่าถือกระเป๋า Hobby Bear เนี่ยครับ ตัวนี้ อีใครถือก็ Hobby Bear เจนแรกมานะครับ สามารถ เอ่อ โชว์อวดแอดมินได้เลย แล้วเขาจะลดให้ ห้าสิบ บาทครับ แล้วก็เอากระเป๋าใบใหม่ ใส่ในกระเป๋าใบเก่าได้เลย ครับผม ใบเก่าเนี่ยสามารถใส่ของได้แบบเยอะมาก แบบใส่หมอนใส่ผ้าห่มใส่อะไรได้เยอะเลย แต่ว่าเราขายหมดไปแล้ว ตอนนี้รุ่นใหม่จะเป็นแบบกระชับมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใช้งานได้เบายิ่งขึ้น ครับ อ๋อ ไม่เซอร์ไพรส์ เอ่อ เสื้อยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวถ้าทำแล้วเดี๋ยวบอกครับ แต่น่าจะไม่ได้เร็วๆนี้ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะต้องมาโฟกัสกับการถ่ายละครอย่างเต็มตัว แล้วก็มีบทค่อนข้างเยอะ แล้วก็บทมาแล้วครับ น่าจะไม่ได้ว่างแล้ว ว่างอีกทีก็น่าจะปีหน้าครับ ได้ครับผม ถ้าเซนเฟสมีงานเมื่อใด เดี๋ยวอ้ายจะไปขายที่ปุ้นครับผม แต่ว่าบาเดลนี่ก็คือ เอ่อ อ่านบทก็คือหมดเวลาแล้ว <laughs> ราคาออกแล้วครับ ก็คือกระเป๋าสีดำนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ส่วนสีอื่นๆ ทุกสีนะครับ จะอยู่สีละ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้าใครหอบ เอาหมีหอบมาด้วยอย่างเงี้ย ลดไป ห้าสิบ บาท ก็จะเหลือ แปดร้อย กับ เก้าร้อย ครับผม สีดำจะแพงกว่าเพื่อน เพราะว่าเป็นผ้าพิเศษ คุณภาพดีกว่าครับ ก็แนะนำครับ ก็ไฮไลท์ก็จะเป็นสีดำเลย สวยมากๆ ขอบคุณมากครับ อันนี้คือเขา ไม่ใช่แมวนะ นี่เขา นี่ มิงกะลาบา โอ้ยพี่นุ่น ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงสิ้นเดือนไหม แต่ว่าดูแล้วสีม่วงมีแต่คนอยากได้นะ แต่ว่า มันมีแค่ ประมาณ สามสี่สิบใบ แล้วก็น่าจะไม่พอ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยมี ที่จะต้อง ไป พี อาร์ อีกอีกหลายที่เหมือนกัน น่าจะเหลือน้อยลงไปอีก สีม่วงน่าจะเป็น rare item ช่วงนี้ ขายดี ไม่ได้เอามาเยอะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกะจะเอามาขายแค่ในเฉพาะงานงานนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้า ในส่วนของออนไลน์ก็เดี๋ยวอาจจะให้ pre-order หรือว่า หรือว่า ถ้า ถ้าไม่ ไม่ pre-order ก็อาจจะเป็นล็อตหน้าเลย หรือว่าแบบ สินค้าต่อๆไปของ Hobby Bear อะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆกะจะเอามาขายแค่ในงาน เอฟ เอฟ อะไรเงี้ย ให้ความพิเศษเกี่ยวกับในในงานนี้เลยครับ ไปตอนหนึ่งทุ่มครับ วันที่สิบสองพี่ตีไปหนึ่งทุ่มเจอกันได้ครับ ถ้ากระแสตอบรับดีเดี๋ยวอาจจะมี pre-order ครับ เอ่อ จริงๆแล้ว เอ่อ เจ็ดเซตเนี่ยแหละครับ จะขายตอนที่ตีอยู่เท่านั้น เพราะว่าจะเหมือนแบบ Exclusive ให้กับ เอ่อ คนที่ ที่มาแล้วได้เจอตี เพราะว่า เพราะว่าเป็น เป็น box set ที่แบบไม่ได้มีเยอะ มีแค่ มีแค่นี้ แล้วเราก็ แล้วก็ จำกัดแค่นี้ ไม่ ไม่อยากทำเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยว่าขายตอนเฉพาะที่ ตอนที่ตีอยู่เท่านั้น แล้วก็จะได้เซ็นลายเซ็นกับมือเลย ทั้งหมวก แล้วก็ทั้งโพลารอยด์ครับผม วันที่สิบสามอาจจะเป็นช่วงเช้าครับ อาจจะบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นต้องกลับมาอ่านบทต่อ อวยพรวันเกิดให้หน่อย Happy Birthday ครับ มีความสุขในวันเกิดเยอะๆนะครับ เซต เอ่อ หน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้คือกล่อง อันนี้คือกล่อง กล่องเซต จะเป็นสีเงิน อันนี้ โอ้โห ตีห้านี่ เอ่อ มาช่วยตั้งเต็นท์เหรอครับ โอเค เดี๋ยวตี๋ไปอาบน้ำก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่งานนะ